แซ่บๆครับ คักขนาด หัวหมูครับ หัวหมู ว่าหน่อยไหม ว่านำท่านผู้ชมหน่อยไหม ย่างหัวหมูครับ ย่างหัวหมู
สุกแล้ว
โอ้ กินตอนใหญ่โพดนะ โอ้ เหลืองหุยๆเลยครับ เบิ่งติล่ะ ป๊าด เบิ่งใกล้ๆ กำลังเหลืองเลยครับ โอ้ ผู้ใดหิวข้าวก็ขอโทษหลายๆนะครับ แซ่บคือเก่า เอาปลูกถั่วนำนะครับ มีถั่ว มี โอ้ ลูกโตมากเลยนะครับ พืชผักสวนครัวเขา มีครบทุกอย่าง ถั่ว แล้วก็หอมลาว
สะระแหน่ พริก พริกกำลังขึ้นครับ
แล้วก็น้ำชาด้วยครับ มีน้ำชาด้วย แซ่บๆครับ ตอนนี้กำลังให้เชฟรังสรรค์อยู่นะครับ ข้างกองขยะเลยนะครับ แซ่บคือเก่า
พอแล้วมั้ง